สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับรายการ MINNIE MOUTH เป็นเท้าฟังได้เป็นแบบ หวยแท้อมขมเปรี้ยวหวานนมชมพู จะมีอยู่แค่สองเพลงที่ร้องกับพี่ประโยก็คือเพลงนี้ สวัสดีครับ Good morning teacher เพลงเนี้ยฟังตอนยกเวท เพราะมันเจ็บปวดหัวใจแล้วอ่ะ มันทำให้เราอยากยกขึ้นอีก
แกใช้โทนภูแกติดหวานเหรอ
เอ้ย หนูติดหวานหนูสาวหวานนะคะ หวานเปรี้ยวอมขมอมเสียว อะไรวะ
หรือเธอจะคือซอยจุ
หรือ ถ้าลุคธรรมชาติหนูแต่งเองอะหนูจะเป็นแบบว่า แก้มหนูอย่างนี้เลย ปืดแล้วก็เป็นจมูกอย่างนี้ แก้มให้มันบ่มแดดกูบ่มตลอดเวลางานก็คือกูก็บ่มไม่มีแดดกูก็บ่ม
วันนี้ยังไงทำอะไรทำไมอยู่สามคนกินข้าวหน้าเต็ม
กินข้าวกอง <laughs> คือมันเป็นปกติแล้วพวกหนูพวกหนูแต่งหน้าแบบนี้กันอยู่แล้วนะคะ
นัดกินข้าว
<laughs> ก็หลังจากที่คุณได้เห็นใน อี พี ก่อนหน้าให้ใครยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดู อี พี HOLASHAKA ก่อนได้นะคะ
International fans, there's gonna be a new song I never released anywhere else.
วัน HOLASHAKA เรารู้สึกว่าเราร้องเพลงร่วมกันสามคนแล้วมันเพราะมากเลย เราก็เลยกลับบ้านไปทำเพลงเสร็จภายในวันเดียวแล้ววันเนี้ยวันเนี้ยคือวันต่อจากวัน HOLASHAKA เลยนะคะ
เฮ้ยแกมันอเวนเจอร์
เก่งโคตรเก่งอะ
งานเร็วนะ
งานเร็วงานเร็วเราทำขยันได้อยู่แล้วท่านผู้ชมก็ลองไปแยกกันดูนะคะอันไหนพูดจริงไม่จริงแต่ว่าวันนี้เรามีโปรเจกต์ถ่ายร่วมกันสามคนจริงๆ แล้ววันนี้นะคะเราแต่งหน้ามาด้วยลุคฉ่ำ glow เงาวาวขาวกระตู้ <laughs> ชื่อรู้ไงและมันจะฉ่ำ glow เงาวาวไม่ได้ นอกจาก GALACAMILLE Glimmer Glam Blush Stick แบบว่าเพิ่งจะแบบว่า launch แบบว่า release แบบว่าออกมาใหม่อ่ะเต็งเข้าใจปะและมีทั้งหมดกี่สีเนี่ยหนึ่งสองสามหกสีมีทั้งสายเกาหลีเป็นเบอร์หนึ่งสองสามแล้วก็สายฝอคือเบอร์สี่ห้าหกนี่เป็น stick อย่างนี้แล้วมันก็จะมีสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นแบบว่า brush ที่เป็นแบบว่ากึ่งครีมกึ่ง balm ซึ่งมันก็จะมีความแบบว่า เกลี่ยง่ายๆ อะไรอย่างนี้ แล้วอุ้ยแม่ต้องแสงเวอร์เพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าปิดฝาฝั่งนี้ปุ๊บ เปิดฝาฝั่งนี้ เป็น brush อ๋อเกลี่ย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 อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะผสมอยู่บนหน้าเราโดยใช้สีอันนี้ อันนี้จะเบอร์หก Wine MILLI อมม่วงๆนิดนึงอะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะได้แบบโดดขึ้นมาแล้วก็ผสมส้มๆแดงๆก็จะมีให้ความรู้สึกเข้ากับสีผิวของเราอะไรอย่างงี้
A few moments later.
เราสวยจ้าแบบว่าทูพิมพ์อ่ะ
วันนี้ใครถ่ายคนแรก
ผมครับ
ไม่พี่หน่วย rotate ทั้งตัวไปอย่างงี้ No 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 ฝั่ง yes yes
ระวังจะหลับจริง
ไม่ต้องระวังกูหลับจริง
เมื่อเช้าตื่นกี่โมง
เจ็ดโมงครับผมมาถึงนี่แปดโมงง่วงมากตอนนี้ เห็นพี่หน่วยได้นอนแล้วเราก็อยากนอนบ้าง
จะนอนท่าปกตินอนท่าไหนครับ
ปกติก็ นอนแบบแอดละแนงเฮ้ สังคมมอมเมาเยาวชนมอมแมม ชื่อของเก่าคือบาวเวอร์ฟา
ที่จริงอะไม่ต้องให้หนูพูดหรอกเต็มหูเลย
สิบสี่กุมภาพันธ์
เต็มเลยเนี่ย
บาวเวอร์ฟาเป็นหญิงสาวจากแดนใต้ ชื่อไทยของเขาคือดอกไม้ไก่ ปล่อยเพลงใหม่แล้ว รถแท็กซี่สีเหลืองขึ้นแท็กซี่ไปกับนุ้ยไหมจ๊ะ
นุ้ย
นุ้ย
นุ้ยไหมจ๊ะ
นุ้ยจ๊ะภาษาใต้ ขึ้นแท็กซี่ ไป ไปกับนุ้ยไหมจ๊ะ นี่เป็นไง
Good morning
มันจะมีจังหวะหนึ่ง
ถ่ายงานแบบนอนสนุก
เรียกหน่วยว่าหน่วยแล้วด้วย
หลับจริงหลับจริง อุ้ยชุดนี้มันน่าเต้นมากเลยเว้ย
จริง
นั่งข้างหลังวิวโฮมเล็บ
แอนโน
ดีครับทำดีครับน้อง
ดันไหมครับ
ไม่เลยครับ คิดว่า
ๆนี่เขาใส่เสื้อนี้ถ่ายเลย
โชว์เลยเดี๋ยวอะ
ข่าวด่วนเปิด pre-order แผ่นเสียงอัลบั้มแบบเบิ่มเบิ่มที่เป็นของขวัญวันเรียนจบจาก MILLI เองจ้า ไวนิลแบบเบิ่มเบิ่มทั้งทีจะธรรมดาได้ไงล่ะ นอกจากแผ่นไวนิลสีพิเศษ ข้างในจะมีอะไรอีก มันก็ต้องมีละไหม หากท่านใดอยากให้กำลังใจและสนับสนุนศิลปินคนนี้ สามารถ pre-order ไวนิลได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบ พฤษภาคม ห้าสิบ ออเดอร์แรก จะได้แผ่นเสียงและลายเซ็นจาก MILLI เองขอบคุณค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกที่รอมานานนาน ครั้งแรกที่รอมานานนานก็พอ ตาบา หวย
แล้ว
ว้าว Oh my god แต่งหน้าก็เสร็จก่อนถ่ายก็เสร็จก่อน เฮ้ย มันเกินไปปะ
ว้ายนั่นล่ะนั่นล่ะ เป็นแบบว่าไม่ติดสวยมากเป็นแบบว่า เป็นอย่างนี้เป็นมองผ่านไหล่อะไรอย่างเงี้ย เป็นเท้าข้างได้เป็นแบบ ไอ้แค่นี้เอาอย่างนี้นะ
เออเออเออ
มองกล้องนะตึ้งตึ้งเลยอึ้งทึ่งเสียวเข้าเข้า แอบมากเลยแล้วมือแล้วมือข้างเนี่ยเอออันนี้ใช่ป่ะแล้วมือปึ้ง
น้องพุน้ำพุน้ำพุนะ
อย่างนี้อย่างนี้เป็นออกมา
โอเคแล้ว
ว่าไงว่าไงเป็นไงเป็นไงเป็นไง
แรป
ยอมเขานะคะ
ขอบคุณค่ะเสียวมากเขาเรียกว่า นี่ขอคิดและนี่ขอเป็นคนสวย นี่เป็นคนเสียว นี่เป็นคนสง่า สวยสะอาดสว่างสงบอาบน้ำมา สามสิบ วัน นี่สวยเสียวเยี่ยวแทบปิดนี่ของเวนสวยแท้อมขมเปรี้ยวหวานนมชมพู นมเจ้าบิกินี่เสียพู บ๊ายบาย โอ๊ยอุ้ย ลูกค้าเข้ารายการหนูพี่เขาเขาเขา พี่พี่เขาให้หนูใช้เขาให้หนูใช้